อิสระของชีวิตคืออะไร มันอยู่ในบทเรียนที่สอนกันในห้องเรียนหรือเปล่า หรือมันคือการที่เราได้ปล่อยให้ความฝันออกมาโลดแล่นในโลกความเป็นจริง ในขณะที่เราเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเรียกร้องความเข้าใจจากใคร เราว่า อิสระมันไม่เคยเป็นเส้นตรง ไม่เคยเป็นขาวกับดำ มันไม่เคยเป็นศูนย์หรือหนึ่ง แต่มันคือการหลุดพ้นจากคำถามว่าถูกหรือผิด ได้หรือไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่ อิสระคือการก้าวข้ามข้อจำกัดของความกังวล แล้วรื่นรมกับความเป็นไปได้ใหม่ๆของชีวิตค้นพบอิสระในทุกมิติของชีวิต ได้ที่ แอสปาย กับคอนโด 3 ทำเลใหม่